วันนี้พวกเราได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนาที่เขาอ้างว่าเป็นหัวหน้างานที่ฉันเคยไปสมัครงานด้วย ร้านอาหารปาร์ตี้แสนสนุกสำหรับครอบครัวที่ถูกปิดไปแล้วมันเนิ่นนานมาก ดูเหมือนว่าเจ้าของเนี่ยอยากจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง ถ้าเราสมัครงานนี้เราจะต้องเข้าไปในโรงงาน ถ้าเราสมัครงานนี้ เราต้องเข้าไปในร้านอาหารร้างๆจะหลอนขนาดไหน ไปดูกัน พิซซ่าปาร์ตี้ โอ๊ย ทำไมฝนตกอะไรหนักขนาดนี้ล่ะเนี่ย
อืม
ฉันว่าน่าจะเป็นที่นี่แน่ๆ ที่เขาบอกว่าให้เรามาเฝ้ายาม
เข้าไปดูแป๊บ
แล้วก็จะได้เงินเดือนดีด้วยล่ะ
โอ้
อ๋อ
เอ๊ะว่าแต่ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ ฉันว่าเราไปดูรอบๆกันหน่อยดีกว่านะสล็อต โอ๊ย ทำไมมันเละเทะขนาดนั้น เฮ้ย
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
ไม่นะ
อะไรอะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นทุกคน ประตูมันล็อกอะพี่กิตไปเปิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เดินผ่านเฉย
เฮ้ย โอ้ว้าว ฉันไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าพวกนายจะมาจริงๆด้วย มันช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เออใช่ ไม่ต้องห่วงนะประตูนั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าพวกนายทำงานเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเปิดอีกครั้งอะแหละ
อืม
ไหนๆพวกเธอก็มาที่นี่แล้วงั้นเราเริ่มงานกันเลยดีกว่า ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีอะไรได้แย่หรอก ก็อย่างที่เธอรู้กันนั่นแหละนะ หน้าที่ของเธอก็คือต้องทำความสะอาด แล้วก็ทำให้ที่นี่ไม่เหมือนบ้านผีสิงอ่ะ อุ้ย มีพิซซ่าด้วยทุกคน
เออ เอาพิซซ่าหาย
เอ๊ะ เอ้า พวกเธอต้องไปหากล่องพิซซ่าที่หายไป แล้วก็ย้ายมันไปที่อื่น มันมีใครบางคนย้ายไปแน่ๆ ฉันจะซ่อนมันไว้ในที่ลับๆแล้วกันนะ ฉันมั่นใจว่าพวกเธอต้องทำงานนี้เสร็จแน่นอน เอาละเริ่มงานได้เลย นี่คือการทดสอบ
โอ้โหไม่หัวเราะอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย น่ากลัวจังเลย เกือบลืมบอกไปนะ ว่าเจ้าหุ่นในตอนกลางคืนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำงานแปลกๆนิดนึง เอาเป็นว่าหาที่ซ่อนไว้แล้วกัน ฉันหวังว่านายจะทำงานนี้ได้สำเร็จและเป็นกำลังใจให้เสมอ
อุ้ย โอ้เขี้ยวแดงเลย
เดี๋ยวนะ นี่มันงานบ้าอะไรเนี่ย อยู่ดีๆเข้ามาแล้วคือคนที่จ้างเราก็เอากล่องพิซซ่าไปซ่อน คืออะไรอะ
อะไรอะงงๆไปหมดเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไอพิซซ่ากล่องพวกนั้นเนี่ย ฉันว่าพวกเราตามกลิ่นไปได้อยู่นะทุกคน นี่มีทางเข้าไปข้างในด้วยอะ เฮ้ยเราสามารถมุดเข้าไปในท่อได้ด้วยทุกคน
โอเคตาม
โอ้
เดินไปดิข้างหน้าอะไรอ่ะ เฮ้ย
ฉันกำลังเดินไปอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือที่ผมไม่พูดอะไรเนี่ย
ทำไมหรอ
ผมก็แค่อยากจะบอกว่าหาทำอีกแล้ว
<laughs>
เอาชีวิตมาเสี่ยง
เฮ้ยไอ้ตรงนี้มันมี
เฮ้ย ถ้าฉันจำไม่ผิดอะ นี่มันเหมือนกับ Pizza Place เลย ห้างที่เฟรดดี้อยู่อะแต่
โอ้
เฟรดดี้คูเกอร์เหรอ
ว่าตรงนี้น่าจะเป็นไม่ใช่ Five Nights at Freddy's ยังไงล่ะ
อ๋อ
ทุกที่ด้านล่างตรงนี้มันถูกล็อกอยู่ โอ้ ดูฝั่งนี้สิทุกคนขยะเพียบเลย
เราต้องทำความ
แล้วนี่ตุ่มอะไรอ่ะ
แล้ว
ฉันเหมือนจะได้กลิ่นของพิซซ่าด้วยนะเฮ้ยนี่ฉันเจอพิซซ่าแล้วหนึ่ง
ตุ่มหรือมันอะไรเหมือน
ตรงนี้ก็มีพิซซ่าเหมือนกัน
เฮ้ยพิซซ่า
รอด้วยดิ
ฉันว่าที่นี่มันไม่น่าจะใช่แค่ร้านอาหารแล้วนะ ดูเป็นสถานบันเทิงมากกว่า
ทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่
อาจจะเป็นห้างก็ได้นะทุกคน
ที่จัดปาร์ตี้ให้เด็กๆอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันว่าพวกเรารีบหาพิซซ่าดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มีคำว่า keep out ให้ออกไป
ฉันมาหาที่ห้องเสบียง
ไล่เรา
เฮ้ยเจอพิซซ่าหนึ่งอัน
นายไปไม่รอเราเลยเพื่อนเรากลัว
ไม่ต้องกลัวพี่กิตนายตายแน่อยู่แล้ว
อ้าว
อ้าว
ถูกต้อง
<laughs> แล้วก็มีห้องสำหรับงานวันเกิดด้วย
เอ๊ะ ตัวอะไรวิ่งมาวะ
อะไร
เฮ้ย
อ้าว
อะไรพี่ไม้เอาอะไรมา
สล็อตเหรอ
นี่มันห้องเกม
อ๋อ
arcade นี่นา
สล็อตวิ่งมาเนยตกใจ
เอาตกใจเพื่อนกันเอง
นี่
โอ้
พวกนายลองมองดูสิ ฉันเห็นเงาพิซซ่าเต็มไปหมดเลยอะ
เออจริงๆเก็บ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 
แล้วก็เห็นเหมือนกัน
โอเคตามเก็บ
ไปพวกเรา เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังจุ๊บแจง
เสียงอะไร ฉันหลบแล้วฉันหลบแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หลบแล้ว
จุ๊บแจง
พี่แป้งพี่แป้งวิ่ง
เฮ้ยมันมาแล้วจุ๊บแจง
ฉันหลบก่อน
ไม่รู้แล้วจะไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ไป
ฉันได้ยินเสียงจุ๊บแจงกรี๊ดแล้วเหมือนกับมีเสียงพึบดึง
อุ้ย
แสดงว่าจุ๊บแจงล้มลงไปแล้วอะ
พี่มันอยู่ตรงห้องเกม
ต้องมาช่วย
ให้ผม
หวัง
เอ้ย
เก็บเลยไหม
ว่าพวกเราจะปลอดภัย
เอา
อุ้ย
เฮ้ย
เก็บแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
พี่กิตเก็บพิซซ่าได้แล้ว
เฮ้ยมัน
ทำไมไฟแดง
แล้วทำไมไฟดับอ่ะ
ขึ้นสัญญาณอะไรไม่รู้อะสัญญาณเตือนภัยอะไรไม่รู้เพื่อน
เทิร์นอะลาม
เฮ้ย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 
ไม่นะ
เราต้องไปดึง
เข้าห้องก่อนละ
เราต้องปิดสัญญาณอ่ะ
สวิตช์ ปิดสัญญาณสวิตช์5อัน
ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเตือนแบบนี้แล้วก็เจ้า
เอาผมดึง
ผมดึงแล้ว
นั่นมันรู้พิกัดเราแน่ ไม่แน่มันอาจจะเรียกตัวอื่นๆมาอีกอะ
นายต้องหาคันโยกสีแดงนะพวกนาย
มันมาอีกแล้วพี่แป้ง
เฮ้ยฉันเห็นตัว
ฉันเจออีกแล้
ใหม่ตัวใหม่
ว ไก่ย้อนตัวนี้ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ฉันได้ยินเสียงอีกแล้วเหมือนมันกำลังตามมา
มันมาแล้ว มันตามผม
จุ๊บแจงไปอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังเราอยู่ข้างหลังเรามุดท่อมาด้วย
มันตามผม
โอเค
ปิดหนึ่ง
ไม่เจอสวิตช์เลย
นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วพี่กิตตรงนั้น
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างตู้เกมข้างตู้เกมกดแล้วกดแล้ว
ฉันโยกเลย
โอเค
เออ
อ้าว
สวย
รวมร่างกันเฉยเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ๊ะ นี่คือเสียงอะไรอะ
ชีวิตรอด30 วิเดี๋ยวเอาชีวิตรอดยังไง
เขาบอกให้เราเอาชีวิตรอด30 วิคืออะไรอ่ะเพื่อน
เอาชีวิตรอดยังไง
หมายความว่าตอนนี้ ก่อนที่สัญญาณเตือนภัยมันจะหยุด มันอาจจะเรียกตัว monster มาก็ได้พวกเราจะต้องหาทางรอดเฮ้ยมันมาแล้วพี่กิตมันมาแล้ว
เดี๋ยว จุ๊บแจ งโดนแล้ว เอ้ย
แอบไว้แอบไว้นั่งยองๆ
ยองไหนผมไปแล้วผมไม่อยู่กับคุณหรอก
จะไม่ยอมเป็นเหยื่อเด็ดขาด5 วิ
ไปหลบยังไงนี่
5 4 3 2 1
เฮ้ยมันทำเฮ้ยมันจะทำงานแล้วแป้งดูดูมันนิ่งเลยเอา
เฮ้ย yes
เฮ้ยคืนที่สอง
เฮ้ยนายได้ยินฉันหรือเปล่าพวกเธอเก็บกล่องพิซซ่าไปถึงไหนแล้วล่ะ โอ้เยี่ยมไปเลยดูเหมือนว่าจะเก็บหมดแล้วใช่ไหมก็ไฟมันดับอะเนาะมันก็เลยทำให้เราหาพิซซ่าได้นานเกินไปอะไม่มีอะไรต้องกังวลอาคารนี้มันเก่าสายไฟมันก็เลยผุพัง สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือทำให้ไฟพวกนี้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และฉันมั่นใจว่าพวกเธอทำได้แน่นอน
ดูเหมือนว่าเราต้องหาตำแหน่งของเครื่องปั่นไฟทั้งหมดนะแล้วทำการซ่อมมันสินะเนี่ย
โอ้โห
งั้นพวกเราถ้าอยากรอดจากที่นี่เราต้องซ่อมไฟ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้ยอุ้ย
ตัวอะไรตัวใหม่เหรอ
ชิก้าน้องไก่ชิก้า
รีบไปหาไฟฉาย
รู้
สายไฟ
สายไฟต่างๆที่น่าจะพอหาได้
อุ้ย เฮ้ยนี่ไง generator เพื่อน
พอซ่อมได้ไหมพี่กิต
ไม่ได้ต้องมีสายไฟไงล่ะ
เฮ้ยฉันเจอสายไฟแล้ว
ห้าอันแล้วห้าอันแล้ว
โอเค
แล้ว
ทุกคน
เราต้องหาสายไฟ10 อันนะตอนนี้ได้6
อุ้ยตกใจสล็อต
อีก5เองอีก4เอง
ผมเจออันนึงครบแล้ว
อันสุดท้ายอันสุดท้าย ครบครบ
เฮ้ยเขาบอกให้ซ่อมเครื่อง
เฮ้ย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 
โอเค
generator ผมมี
ฉันอยู่ตรงเครื่องพอดีอ่ะ
เฮ้ย ลูกแจงโดนอีกแล้ว
ฉันเปิดแล้วฉันเปิดเครื่องแล้วหนึ่ง
ผมกำลังเปิดเครื่องหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เสียงเป็นไรน่ะ
<laughs>
มีคนเดียวที่กรีด
ไอจอตลกอ่ะ
พี่ทำไมมันฆ่า
อุ้ย
เฮ้ยตกใจ
แต่แจงอีกแล้วอ่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
มันฆ่าแต่แจงอ่ะมันเป็นบ้าอะไรของมันน่ะ
ผมจะพยายามไปหาจุ๊บแจง
จุ๊บแจงอาจจะหอมหวานก็ได้
ทุบอยู่
เฮ้ยผมกำลัง
แต่ฉันลงไปข้างล่างให้แล้วกันนะ
โอเคความซ่อมแล้วเหลือ3เครื่องเพื่อน
ฉันคิดว่าด้านล่างตรงนี้อาจจะมีเครื่อง generator
อุ้ย
โอ้ทางออกมันอยู่ห้องใต้ดินทุกคน
อ๋อเหรอ
เฮ้ย เหลืออีก2เครื่อง
เฮ้ยมันตามใครไปแล้วไม่รู้
เฮ้ยชามู ชามู
พยายามมองหา
เจอแล้ว
เอ้ย
อีกอันนึงอยู่ไหนหาไม่เจอเลย
พี่โมได้อีกแล้วหนึ่ง
แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ในตู้แป๊บนึง
เข้า เอาใครโดน
ฉันอยู่ในห้องส่งสินค้า มีคนตายหนึ่งคน
อยู่ในตู้ทำไมไม่รอดอ่ะ
เอาผมอยู่ในตู้ผมตายกับชาโม่
ต้องใช่แน่ๆ
เฮ้ยมันเป็นอะไรที่พูดยากนะว้าวว้าวบอนนี่วิ่งตามผม
สีแดงเหรอ โอ้โหตายแล้ว
พวกนายคิดว่ามันอยู่ในห้องอาเขตไหม
เราคิดว่าในห้องอาเขตอะเพื่อน
ห้องอาเขตตอนนี้ฉันกำลังหาอยู่นะ
โอ้ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
เร็ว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 
ขอเร็วเพื่อนเร็ว
โอเคทำเลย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 
อ้าว
มันอยู่ในห้องอาเขตเพื่อนมันอยู่ในห้องอาเขต
อ้าว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยไปเอาแทนฉันที
เฮ้ยผมหาโอ้ยตกใจหมดเลย
ว้าย
อุ้ย
โอ้ตกใจหมดเลย
พี่กิตห้องอาเขตอยู่ไหนอะ
มากันครบใช่นะ
พี่ก็มาหาห้องอาเขตเหมือนกัน
อันนี้คืออาเขตป่ะนี่
ตายเถอะ
หลอนหลอนหลงหลง
ผมก็เจอห้องที่มีตู้เกมเยอะๆนะแต่มันไม่
เฮ้ยพี่โม
โอ้
โอ้
วงแตก
ลาก่อนพี่โมวงแตก
ไม่เป็นไรผมเข้าตู้
ด้านบนตรงนี้โอเคฉันกดเลยนะ
กดเลยกดเลย
3 2
เลย
เลย
กดเลยกดเลย
1
อย่ารออย่ารอ
เร็วๆ
เออ
โอเค
โอ้
อ๋อ
สุดยอดสล็อต
โอ้
เรียบร้อย
อ้าวเอาชีวิตรอดอีกแล้ว โอเคอยู่ในรู
ช่วยด้วย
ว่าไง โอ้ย
โอเค
ฉันจะบอกว่ากับดักอะดีมากเลยนะทำให้ชิก้าเมื่อกี้ไล่ตามฉันอะมันไล่ไม่ได้เลย
โอ้
เฮ้ยวันนี้อีกครั้งในคืนที่สามพวกนายทำงานได้ดีได้เครื่องปั่นไฟนั่น ฉันกล่าวไว้แล้วเลยนะว่าพวกเธอต้องทำได้ เอาละกลับไปที่งานของพวกนายกันต่อดีกว่านะ แบบเดียวกันกับกล่องส่งพิซซ่านั่นแหละ ฉันจะให้นายเนี่ยไปหากล่องของขวัญที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆพื้นที่นี้ และฉันอยากให้พวกเธอแยกกันเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวใหม่รอพวกเธออยู่
เฮ้ย ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่คานด้วย
อ๋อ
แล้วทำไมมันเหี่ยวขนาดนั้นน่ะ
คานแบนๆอย่างนั้นนะมันเหี่ยวมากเลยนะ
มันเหลือแต่โครง
ไม่รู้
animatronic ไงเพื่อนมันเหลือแต่โครงเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่อยู่ในห้องน้ำฟ็อกซี่อยู่ในห้องน้ำ
อะไรหนีไปหนีไปเร็วๆ
ฟ็อกซี่ในห้องน้ำ
ปิด
ฟ็อกซี่ก็ต้องอยู่ได้
พี่มันคานเข้าท่อได้หรือเปล่า
โอ้โห
ไม่รู้จุ๊บแจงเฮ้ย
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
ไปจุ๊บแจงพี่ไม่ชัวร์จุ๊บแจงจุ๊บแจง เฮ้ยมันมาแล้วจุ๊บแจง
พี่มันค้างเข้าท่อฟ็อกซี่อ่ะโอ้พี่โมฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเอากล่องของขวัญไปวางไว้ในจุดที่
โอ้
ตรงไหน
สำหรับงานวันเกิดเด็กอ่ะ
จุ๊บแจงพี่ตายแล้ว
ตรงไหนอ่ะเด็กมาเกิดอะไรจะมาเกิดอะไรนี่
ไปยัง
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นห้องปาร์ตี้นะพวกเรา
เราไปทั้ง
พี่โมปิดประตูหน่อย
ผมไม่ได้อยู่ในห้อง
มันเข้ามาในท่อได้โอ้
ใช่จะบอกว่าเข้ามามันเข้าไปในท่อได้
แล้วฉันพูดตั้งหลายรอบแล้วว่าฟ็อกซี่มันเข้าท่อได้นายไม่เคยฟังเพื่อนเลย
ฉันขอโท
มานี่พี่แป้งอยู่นิ่งๆ
ษ จุ๊บแจ๊จะพยายามจะปิดประตูแต่ว่ามันปิดไม่ทันไอ้เจ้าตัวนั้นมันเร็วมากอะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวอื่นด้วยมันมีตัวอื่นด้วย
โอ้
เราต้องระวังดีๆตอนนี้เราได้มา2 กล่องแล้วใช่ไหมห้องปาร์ตี้อยู่แถวๆห้องเกิดเราเลยนะ
ใช่
ว้าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
พี่กิตเอาไปวางไว้บนตู้ บนนั้นเลยโอเค
ช่วยผมด้วย
โอ้
ด้วย โอ้
เรานี่เราจะลงไปไหนนี่ลงไปข้างล่างเหรอมันมีอีกเปล่าเนี่ยหรือว่ามีแค่กล่องเดียวตรงนี้
เฮ้ยมันมีห้อง arcade ผมเจอชิก
มันเหลืออยู่ 3 กล่องพวกนาย
ฉันอยู่ที่ฉันกล่องนึง
ที่แจ้งกล่องนึง
ห้อง arcade มี2กล่องนะครับ
พี่กิตเจอชิก้าเหรอ
เจอชิก้าพร้อมกล่อง2กล่อง3กล่อง4กล่อง
ไหนไหนอยู่ไหน
เย้
ผมเก็บมาแล้ว 3
เฮ้ยผมเจออีกสอง ผมเจออีกสอง
มีป่ะมีป่ะไม่รู้เหมือน
อุ้ยทำไมนายได้ของเยอะจังเลยอะ
เอากล่องไปวางไหนเนี่ยเอากล่อง
ผมเก่ง
เอามาวาง
ผมเก่ง
ไปวางไหน
ไว้ที่ห้องปาร์ตี้
แต่
นี่ห้องนี้ห้องนี้อะไรจุ๊บแจง
ผมเก่งแต่ผมโดนไล่อยู่
เฮ้ยผม
ชิบหายทางตัน
นี่
มาแล้วผมให้แล้วบวบ
โอเค
แป๊บนึง
ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้อง
เฮ้ยสวายแล้ว
survival
เอ้าใครตาย
เพื่อนๆเข้าไปในห้อง
ผม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
รปภแล้ว
เราต้องช่วยชาโม่ไหม
ปิดประตู
เอ้า
คุณไม่ชุบผมเหรอ
เอ้ยคุณรอผมด้วยดิคุณเปิดประตูให้ผมคุณเปิดประตูให้ผม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห
คุณเปิดประตูให้ผมคุณเปิดประตูให้ผมเปิด
โอ้โห
ซ่อนแล้วสนใจแล้วซ่อนแล้ว
ไปไหน
อยู่ในตู้ปลอดภัยกว่าอยู่ในตู้ปลอดภัยกว่า
เอา มาทำไม
ใครจะช่วยก็ช่วยเหอะแจงช่วยไม่ได้แล้ว
ผมเห็นพยาบาลตั้ง
ผมเห็นคนอยู่
เข้า
สอง
หน้าห้อง
มาในห้อง
ผมเห็นสัญลักษณ์พยาบาลตั้งสองอันนะ
เดี๋
พี่กินเปิด
สาม
ยว
ประตูทำไม
ก็พี่กลัว
ไม่สามนั่นรวมผมด้วยไง
เดินมาหน้าตู้ดิเดินมาหน้าตู้
แป้งก็มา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 
เดินมาหน้า
ชุบหน่อย
เราชุบกันเองได้เหรอ
เออไม่รู้นี่
ได้
เร็วๆ10 วิ
ไม่ประเด็นคือฉันงงมากอะว่าทำไม
มันมา
พี่กิตจะต้องเปิดให้ฟ็อกซี่เข้ามา
มันมามันมามันมา
ไปละไปละ
มันไปแล้วไปแล้ว
จะเข้าตู้ได้โอ้โห้
โอ ย
โอ้
เฮ้ย ผ่านมาได้อีกชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
อะไรอะ
ไอ้เจ้านั่นจะพูดอะไรกับเราอีกแล้วเนี่ย
เขายังไม่พูดเลย
โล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 
เขาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเพื่อน
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยโทษทีพอดีฉันดูหนังอยู่เนอะมันเรียบร้อยแล้วเหรอว้าวพวกนายทำมันได้ไวจริงๆเลยนะงานก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นเพื่อการเตรียมพร้อมในการรับงานต่อไปเอาล่ะตอนนี้ตั้งใจฟังดีๆเอกสารนั่นมันถูกกระจัดกระจายไปทั่วร้านพิซซ่าฉันอยากให้พวกเธอไปเอามันมาให้ฉันกลับไปทำงานได้แล้ว
อืม
ว้าว
โอ้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ก็มีตัวเลือกเยอะ
ไม่น่าได้
มีอะไรใหม่ๆอีกไหม
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เฮ้ยเฟดดี้
เสียงอะไรอะ
เฟดดี้
เท็ดดี้
ผมมากันครบทีมเลย
โอ้ตี 4เพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองเหรอ
เรา
เอาละ
ตอนแรกจะคิดว่าเราทำงานมา3 วันแล้วซะอีกนี่ผ่านหลายชั่วโมงกับค่ำคืนที่สุดโหดนรกแตก เราต้องไปหาเอกสารสำคัญ10 อันน่ะ เราจะเริ่มหาจากตรงไหนดีล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
เราทำงานทุกอย่างเกือบครบหมดแล้วนี่ก็ใกล้จะถึงตี 5แล้วด้วยฉันคิดว่านะ พวกเราจะมีทางได้ออกไปจากที่นี่ไหมเนี่ยฉันเจอเอกสารสำคัญแล้วหนึ่ง
โอเคแต่ยามเฮ้ยเฟดดี้มาเฟดดี้เฟดดี้มาเฟดดี้มาไปแล้วครับไปแล้วครับ
ฉันไปละฉันไปแล้วลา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 
เฟดดี้ไม่อยู่กับเราแล้ว
โอ้ยฉันทะลุมาถึงห้องน้ำเลยแฮะ
อันที่สอง
เฮ้ยเฟดดี้ไปแล้วเพื่อน
เจอแล้วอันที่3
อุ้ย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 
เอามันหลุดจากเราไปแล้วเอาไปไหนอะ
เฮ้ยฉันเจอเฟรดดี้
ตาม อ้าว พอหลุดจากผมไปก็ตามคุณเลยนะ
ฉันเจอพี่ม่วงอ่ะพี่ม่วง
วันนี้เหรอเจอวันนี้เหรอ
เฮ้ยโอ้โหฉันเจอพี่ม่วงเหมือนกัน
อ๋อพี่ม่วงมันเพิ่งผ่านฉันไป
ฉันเจอในห้องอาเขต1 อันอะ
เพื่อนอีกอันเดียวอีกอันเดียวฉันเจอแล้ว
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วจุ๊บแจง
เอาไปครบเลยครบเลยโอ้ต้องอยู่รอดอีก40
โอเค yes
70วิ
ไม่ต้องใช้เวลาเอาชีวิตรอดอีก
เฮ้ยมีคนตาย
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยใครตาย
พี่
โอ้
6 5 4 3 2 1
ไหม รอด
เฮ้ย
เฮ้ย รู้สึกไม่ดีเลย
อะไรอ่ะ
I don't
ฉันรู้สึกไม่ดีเลย
feel so good
ฉันก็รู้สึก
อ่ะ
เออเนี่ย
ไม่ดีเหมือนกัน
เอ
เออ
โอ้ยพวกเราเป็นลมเหรอ
อ
โอ้
นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ้าว
เราเสียเพื่อนไปหลายคนแล้วนะ
เหลือสาม
อ่าเพราะฉันตาย
ที่
นี่มันที่ไหนอ่ะ
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
เฮ้ย ทำไมมันมีแผ่นไม้มากั้นไว้อะ
น้องอาเขตเหรอ
เฮ้ยพวกนายทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกนายไม่ควรอยู่ตรงนี้นะ พวกเธอดูรอบๆสิว่ามีอะไรพอจะช่วยเธอออกจากที่นี่ได้บ้าง รีบหามาได้เร็วที่สุด มีปัญหาอย่างเดียวนะเกี่ยวกับระบบระบายอากาศ พวกเธอจะต้องไปเปิดประตูทางเข้าด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องใช้ไฟด้วยนะ
โอ้ดูเหมือนว่าจะมีแผงไฟอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเฮ้ยเสียงมันขาดขาดหายหาย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
โกลเด้น
พี่ทอง
โกลเด้นเฟรดดี้
มีผู้
มาเป็นทองเลย
มีผู้
เออเหมือนหมีภูเลยแต่มันโกลเด้นเฟรดดี้อ่ะ จุ๊บแจงแฉลงงัด จุ๊บ
เอาแทงไหม
เอาแฉลงงัดเลยพี่
มันมีความทองมันอาจจะ
โอเค เฮ้ยเพื่อน
เก่งกาจกว่าเดิม
Golden Freddy อยู่หน้าเลย
แล้วเราต้องทำยังไงอะ เฮ้ยมันขยับไม่ได้จุ๊บแจง
ไม่พี่เราไปมองอะไรใกล้ๆดิ
เฮ้ยมันหลอนมันหลอนมันหลอน
เฮ้ยอ๋อหลอน
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
โอ้
รีบไปไป
เฮ้ยชิก้ามา
สวยแล้ว
หลบไหนได้แล้วเนี่ย
ไม่รู้เลยพวกเราต้องแยกกันจุ๊บแจงแยกกันเป็นคนละทาง
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
แล้วมาทางเดียวกันอีก เฮ้ยโอ้ยมันหลอนมันหลอนมันหลอนเลย นี่เราเมื่อกี้เราเจอแล้วนะจุ๊บแจงต้องคลิกนะเมื่อกี้ activate
พี่แบงค์ แจงเจอไอ้ตัวคานชื่ออะไรแล้วนะ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
ฉันเปิดแล้วหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยตกใจไม่บ้าเลย
เจอ เข้าไปเอาไป ฉันเอง
โอ้ยตกใจหมด
ตัวแดงๆฉันไม่ใช่ฟ็อกซี่นะ
พยายามดูหลังให้นายอยู่
ไม่มีไม่มี เฮ้ยมีหรือเปล่า แต่ตรงนี้มันเฮ้ยแป้งพอนบอนนี่แป้งบอนนี่
เร็วๆพี่แป้ง
แป้งบอน
ยังล้างชิก้าให้อยู่
ฉันอยู่ในตู้
เฮ้ยคุณออกไปไม่เห็นบอนนี่เลยเมื่อกี้
ไม่เห็นเลย
เป็นไรท่านนายมาโลกนอกว้าวโอ้โหโดนปาดได้ไงเนี่ยมาไงอ่ะ
ว้า
แต่ activate แล้วพี่เครื่องหนึ่งพร้อมกับร่างชิก้าอยู่
ฉันรีบหาก่อน
โอ้โห
เป็นไงบ้างจุ๊บแจง
ไม่ไหวแล้
ว้า
ว
ว
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ๊ยพี่กินเหรอ
จุ๊บแจงโดนไล่โอ้สามตัวสี่ตัวไล่ตามอยู่จุ๊บแจง
โอ้ย my god พวกเรา
เฮ้ย
ไปแล้วไป
จะรอดจาก
เจอ
แล้วไปแล้ว
ที่นี่ได้ไหม
ตู้นี้ตู้นะตู้ขาวโอเค
เฮ้ยขาดอีกตู้เดียว
อุ้ย
ว้า
อันเดียวเท่านั้นอันเดียวเท่านั้น
หน้าหลัง
โอ้โหโดนดัก
จุ๊บแจงลงไปข้างล่างเหรอ
ฉันคิดว่าเราต้องไปช่วยจุ๊บแจงจากในท่อนะ
จุ๊บแจงอยู่ข้างล่าง
อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งนะ
มันมีทั้งฟ็อกซี่ทั้งชิคทั้งชิก้า
วาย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 มันหลอนหลอนหลอน
เฮ้ยฉันเจอ
เจออะไร
พี่กิตเห็นไหมสีเขียวเมื่อกี้สีเขียว
สีเขียวคือ activate แล้ว
ไปเจอแล้วเจอแล้วกิจเจอแล้ว
เจอแล้วกดจึ๊บ
เฮ้ยพี่กิตกดเลย
โอ้
เออ
yes
สุดยอดเราแอบตู้เลยพี่กิตพี่แป้งอย่าออกมานะพี่กิตต้องเอาตัวรอดเอง
พี่กิตหาตู้
หาตู้สิครับ
หาตู้อย่าออกมาเฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ใช่แค่หาตู้เราต้องปิดสวิตช์ alarm ด้วยอะ
โอ้โห
เอาหนึ่ง
ห้าอัน
เอาเฝ้า
พี่กิตเดินมาหาหนูได้ไหม
โดนหน้าหลังเลยพี่ไม่รู้แป้งอยู่ไหน
ปิดประตูก่อนดิ
ปิดประตูก่อนพี่กิตปิดประตูก่อน
ช่วยแป้งก่อน ปิดประตู
เป็นบ้า
ปิดประตู
อีกอันนึงอีกอันนึงเออปิดไว้
พี่กิตอยู่ในนี้นะ
มันมาแป้งอย่าเพิ่งเปิดแป้งอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
โอ้ย เปิดทำไมก่อน
ทำไมไม่ฟังเสียงเลย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
หู หูฟังอะไรเนี่ยเปลี่ยนหูฟังอยู่นี่นะ
คุณโยนน่ะ
ไม่ใช่ ตอนแรกฉันกะว่าฉันจะไปคนเดี ยวฉันกะว่าจะไปคนเดียวโห
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเราก็อย่าเพิ่งเปิดมันอยู่ข้างหน้าห้อง
ตอนนี้เฟรดดี้หน้าจุ่มค่ะแม่
แป้งเข้ามาตรงโต๊ะแป้งตรงมาโต๊ะมาโต๊ะมาโต๊ะ โอเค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  โอ้
แล้วคือ
พี่กิตคิดว่าเราจะรอดไหมอะ
พี่แป้ง
ไม่รู้แต่เมื่อกี้
เปลี่ยนหูฟังด่วน
พี่ตะโกนสุดเสียง
เอาเราไม่วิ่งด้วย
แป้งปวดเหตุว่ะ
แป้งเข้ามาแป้งเข้ามาเหมือนเดิม
ปิดประตูพี่แป้งหันไปปิดประตูก่อน
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เป็นศพปิดไม่ได้ศพไม่มีสิทธิ์พูด
ประเทศแท้สู
เมื่อกี้ตะโกนสุดเสียงอะ
โอ๊ย
แป้งไม่ได้ยิน
หูฟังด่วน
ฉันไปแล้วฉันจะล่อมันออกไปจากที่นี่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็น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 แล้ว
อันเดียวทุกคนอีกอันเดียว เห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอะไร
เห็นเงาเห็นเงามันอะเห็นเงาเงา
เฮ้ยพี่กิตเราจะรอดไหม
ข้างบนหรือข้างล่างข้างล่าง
ข้างหน้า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 
ข้างหน้าระวังนะถ้ามันมีอะไรคานๆมาระวัง
นี่ตรงนี้พี่กิตตรงนี้
ไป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 
กดเลยนะ
กดเร็ว
รถเออ
เย้
ว้าว
และแล้วฉันคิดว่านี่น่าจะจบแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> พวกเธอทำดีมากโอ้ยกะแล้วว่าฉันหวังพวกพึ่งพวกเธอได้จริงๆ ทำได้ดีมากตอนนี้เธอไปได้แล้วล่ะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ
โอ้
เย้
เหรอ
เย้ออกมาได้อยู่สองคนฉันตาย
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการผจญภัยใน Pizza Party ในวันนี้นะคะและถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย่
Subscribe พวกเราด้วยนะโหบอกเลยว่าระทึกมากๆแล้วก็ถ้ามี
โอ้โห
part หน้าต่อไปนะคะ chapter 2เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บายบายอุริอุริ
ย
ไปเปลี่ยนหูฟังกันนะแป้งนะเปลี่ยนหูฟังนะ
เปลี่ยนหูด่วนเลยไม่ไหวเลย
จริง ไม่เคยฟังอะไรเลยรอบตัวเนี่ย
บอกให้หยุดเดินหน้าบอกให้เดินหน้าหยุดเฉยเลยเป็นไรวะเนี่ยปวดหัว